ชบ อัดไป ยาวเลยเมื่อด้วยนั่นน่ะ อย่ามึงจะสูงมากดิ นั่งลงต่ำหน่อย โยกไปโยกไปด้วย โยกไปเลยถ้ามันไม่อันตรายดูเกมันนะเกมันยังไม่ถึงกลางเลยอัดไปโยกไป จับได้ปีได้จับสองมือไหม มันไม่อันตรายเลยเกมไม่ถึงเลยเนาะเกมนิดเดียวเองมันต้องนู่นเลยสีแดงนู่นน่ะ ยาวเลย ถึงคอนั่นเห็นไหมถึงแล้วเนาะ เดี๋ยว เอาข้างนี้ดิ พอกดลงอีกกดลงอีก กดลงให้ถึงพื้น พอเอาข้างนี้กดไป กดเลยไม่อันตรายแต่กดไป ยาว ยาวเลย อีกนิดนึง อีกนิดนึง พอถึงคอนแล้ว เอาแป๊บออก เอ๋ไปจับเลยมันเบามีที่ไหนเราดูดิดูหลักกิโลดิโอ้ยดูไอ้เข็มไม้ดิ คอนตกแล้วนะล็อกเลย ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไม่แรงไว้ พอออกมา ใส่นั้นเนี่ยใส่นั่นนะ เนื้อใส่ปลอกอันหนึ่งใส่ไป พอต่อน้อยอ่ะนี่ จับให้มันตรงอ่ะ เบี้ยวเนอะไม่ดันในเพลาให้มันตรง แล้วล็อกไปล็อกเบาๆเนี่ย มึงอย่าเปิดเยอะทีหลังอ่ะ เอานิ้วออกเดี๋ยวนิ้วหาย โยกไป อย่างนั้นแหละโยกไปมันดูเกมันเนี่ยนั่นน่ะเกมันไม่ถึงกลางเลยเนอะ แต่อย่างงี้มันจะได้หรอเกมไม่ถึงยาวไปเลย ยาวไป มันหล่นแล้วตกแล้วพอเดี๋ยว เนี่ยมันตกแล้วเนี่ย มันจะถึงแล้วเอายาวไป ยาวเลย ถ้ามันแน่นมากเอาข้างนู้นหน่อย ยาวไป ไม่อันตรายแล้วมันเกมนิดเดียว ยาวเลยโอ้ ยาวไปเรื่อย ยาวไปจนว่าจะหลุดอ่ะ เนี่ยดูเกมมันน่ะ ถ้าเกมมันเกินตรงกลางเลยไปถึงจะอันตรายอันนี้มันไม่ดีหรอกแค่นี้ ไม่ถึง40เลย เอาแป๊บเอามือไป เอาแป๊บออก โยกฝั่งนู้น เอามือโยก โยกฝั่งนู้น โยกไป อย่างนั้นแหละยาวไปช้าๆเรื่อยๆพอเอาข้อต่อยาวมาใส่อันหนึ่ง เปิดเบาๆจับอันนั้นไว้ดิ เอาข้อต่อยาวมาใส่นู่นอยู่ตรงขามึงอ่ะ สลักยาวอยู่ตรงขาแหละมันจะไปไหนอยู่ในนั้นแหละ ไอ้นั้นก็ได้เอาใส่ได้เหมือนกันใส่ไป มันไม่อันตรายหรอกนิดเดียวเอง พอดีไหมน่ะดูดิพอล็อก กดเข้าไปมันเข้าอยู่ เบี้ยวก็แต่มันไม่ถึงเอาไอ้ตัวอื่น ได้ไหม มันมีอยู่ จับให้มันตรงกลาง ยกไปให้มันตรงกลางข้างล่างอย่าให้เบี้ยวมาก ปล่อยเลยไม่อันตรายหรอก เอามือออกไปอยู่ฝั่งนู้น เอาข้างนู้น กดอันนี้ลงมิดก่อนดิ พอข้างนู้น ยาวไป ดูให้ช้าดิ โอ้ยากยิ่งหายเลยนี่ยาวไป พอเอาออกไปวางลนใส่หัวไปอยู่ฝั่งนู้นไป เอาออกเหมือนตอนเอาเข้าเลยเข้ายังไงออกอย่างนั้นอ่ะ เอาข้างบนออกก่อนดิอย่างนี้ยกขึ้นเนี่ย ไม่เนี่ยยกไปยกมาเดี๋ยวดึงให้ยกพอเดี๋ยว อ้าววางลงไป ดึงออกไปข้างนอกดึงเอาตัวล่างเอาตัวล่างออกไปก่อนเดี๋ยว พอ ดึงออกไป ไอ้ดูซีนด้วยดึงออกมา ยาวเลย ทีมันนั้นออกไปนะ ติดอะไรวะ ถอดน็อตนี่ออกเนี่ย14เนี่ยนี่ถอดนี่ออกเนี่ย
เอากุญแจก่อน
เอามาในซีเมื่อกี้นี่อยู่นี่ ยิงไป ยิงข้างนี้แล้วจับข้างนู้น เนี่ยยิงจากข้างนี้เนี่ย แค่นั้นแหละกดถูกข้างไว้นะ ยิงไป พอออกแล้วแค่นั้นแหละ วางตรงนั้นวางกับพื้นเลยไม่ต้องเรียง ยิงอ๋อ สี่ตัวเลย หมุนไป อีก ยิงข้างบนก่อนดิ นี่แค่นั้นแหละ อ๋อแล้วก็หมุนหามาหมุนขึ้นมาข้างบนเนี่ย ดึงออกมาดึงไอ้ปลอกใจออกก่อนนี่ มันอยู่ไงวางใส่ผิดข้างต้องใส่ ดึงออกมาไอ้ไก่ไปเอาของไป ดึงปลอกออกมาก่อนมาข้างนอกเนี่ยปลอกอ่ะดึงมาเลยไม่แล้วอีก มันมีไอ้ปลอกอันนั้นนั่นซีเนี่ยมีอะไรไหมนั่น ไหนเอามาดูนี่มีอะไรบ้าง เอาดึงออกมาดูช้าๆแต่มีอะไรบ้างเอามาหนึ่งก่อนไหนอยู่ยังไง เอามาเนี่ยเอามาใกล้กล้องหน่อย อยู่งี้นะเดี๋ยวใส่ผิดอีกไหนดูมันมีหัวมี taper เห็นไหมไหน taper อยู่ข้างบนวางลง วางลงงั้นแล้วมีแหวนเนี่ย แหวนอยู่ไงแหวนดูแหวนเนี่ย มีหัวมีหางไหมแหวนดูดิ
อยู่ใน
วาง ลงล่างวางลงล่างงั้นนะพอเดี๋ยวใส่ไม่ถูกยกมา ยกมาเลยไม่มีอะไรแล้ว ดึงมา ล้มไหมล้มเลย เอาอันนี้ออกเลยล้มไหมล้มเลย โอ้ นี่เอาไอ้กระป๋องน็อตออกดิ เอากระป๋องน็อตมาทางนี้ดิ ล้มมาทางนี้ล้มมานี่อย่าไปใกล้นู้นดิ ตีมาเบาออกแล้วนั่นแหละ อ๋อดึงมาดึงมาไหนซีนอยู่ไงซีนดูซีนนี่ โอเคเอาดูแล้วเอาดึงมา เอาปลอกขึ้นมา ไหนเอามานี่ เอาซีนออกมาไหนซีน อยู่ไงซีนเอามานี่มา ใส่เข้าไปดิพอดึงออกมา ดูแล้วว่าอยู่งี้ ในนั้นมีอะไรไหมข้างล่าง พอยาวออกเดี๋ยวประกอบไม่ถูก เอามาตีลูกปืนออกมา มานี่มาตีลูกปืนออกนี่ เอาสกัดมา สกัดมาเคาะนี่สกัดนี่สกัดนั่นนะนี่สีส้มอ่ะ เคาะไปเลยเคาะลูกปืนเนี่ย เคาะตรงกลางเคาะไป ซ้ายขวา ต่อทางนู้น พอล้นแล้ว พอเดี๋ยว พอโอ้โหมันหนาไปแล้ว เอามาอัดดิ อัดดิ เอา อย่างนั้นแหละ เอามือจับข้างล่างด้วยเดี๋ยวหล่น ไม่เอาอันนี้ลงล่างปุ่มอ่ะ เดี๋ยวเอา ใส่เข้าในรูอ่ะ ดึงไปนู้นเลยดึง แล้วดันมาคืนแค่นั้นแหละ พอดันมา ล็อกไว้ มันเบาๆเองมันไม่หนัก จับไปใกล้เลยเนี่ย มันไม่ดีหรอกจับไว้เลยหล่นแล้วพอ มันชนในนี้เลย เดี๋ยวอยู่เฉย หาอันหนึ่งใส่ก่อนเดี๋ยว จับไว้เด้อมันตกนะ โอ้ โอ้ย้ายมัน ตกแม่เอามา โอ้ยลูกปืนธรรมดาทำไมออกยากเท่าวะ ไหนมาดูลูกปืนนี่ ใส่ปลอกด้วยใส่คืนด้วย ไหนมาดูตรงนี้เนี่ย อันนี้นะ ว้าว ไม่มีปิ้นอะไรไม่มีเนาะหมดแล้ว โอ้ ไม่ออกวะลูกปืนแค่นี้เอง โอ้อะไรแดงแก๊สเลย โอ้ปืนเขา เอาอะไรเช็ดไป มีซีนไหมในซีนในซีนมาแล้วเดี๋ยว